เป็นเรื่องราคาขายปลีกเป็นการทำตลาดของแต่ละยี่ห้อนะผมว่าอย่างนั้นนะแต่ส่วนเราเนี่ยเราต้องเข้าไปดูว่า ส่วนที่ท่านชำระภาษีไว้ มีการกักตุนหรือไม่นะถ้ามาผลิตก่อนตีหนึ่งก่อนเที่ยงคืนเมื่อคืนน่ะท่านต้องอัตราเดิมถูกไหมล่ะแต่หลังจากเที่ยงคืนเป๊ะเมื่อคืนนี่นะรายการผลิตพวกไวน์พวกโทษเบียร์พวกอะไรนี่เนี่ยที่เขาต้องผลิตทั้งวันทั้งคืนนี่นะเราก็ต้องไปดูว่าพอหลังเที่ยงคืนเป้งนี่อัตราใหม่แล้วนะ ส่วนท่านจะไปขายเท่าไหร่ยังก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแหละเรื่องนี้สแตมเรามีบอกอยู่นี่สแตมชัดเจนว่าผลิตเมื่อไหร่เนี่ยเบิกสแตมไปเมื่อไหร่เพราะว่าตัวสแตมจะเป็นตัวชี้ว่าท่านเสียอัตราใหม่หรืออัตราเก่าถูกไหมมันก็เป็นเรื่องยากของเราเหมือนกันที่จะไปกำกับราคาขายปลีกตอนนี้ถูกไหมล่ะ ถูกไหมล่ะซึ่งถ้าพูดกันตามทฤษฎีมันก็ต้องมีหน่วยงานอื่นซึ่งดูเป็นเรื่องภายในถูกไหมล่ะก็กรมการค้าภายในถูกไหมล่ะซึ่งเราก็ประสานไป